สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องเราช่องพ่อใหญ่กีkonpataibanอีก มื้อนี้พ่อใหญ่กี <coughs> สิมาฟาดข้าว เกี่ยวข้าวมาเป็นมัดแล้วก็สิมาฟาดครับ โดยใช้ไม้ฟาดนี่ครับ ใครเคยได้ใช้นะครับรุ่นนี้ สมัยโบราณ สมัยโบราณเสือกเพิ่นสิใช้เสือกปอนิลานะครับ เพิ่นสิใช้เสือกปอ แต่นี่ก้ำกึ่ง เป็นกึ่งกึ่งสมัยโบราณกับสมัยใหม่นะครับ ก็เลยเสือกตัวนี้เป็นเสือกเพิ่นที่เพิ่นถักโคนเฟืองนะครับ มันดีนะครับ ทนดีเลยเอามา นี่ครับ มัดข้าวก็ได้พี่น้อง มัดข้าวที่จะมาฟาด ตัวนี้จะเอาไปเฮ็ดข้าวปลูกครับ เฮ็ดข้าวปลูก ไปฟาดแล้วก็หนีบครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ หนีบเรียบร้อย แล้วก็ฟาดครับ นี่เลยครับ โอ้ มัดบ่แน่นปานใดพี่น้องเอ้ย เฟืองอยากหลุดสนั่น ครับ หลังจากนั้นครับ ตีแล้วเราก็มากลับทางใหม่ครับ กลับทางใหม่ก็ตีอีกครับพี่น้อง นี่ หล่นง่ายอยู่ครับ หล่นง่ายอยู่พี่น้อง เฟืองที่เหี่ยหลายสนั่น ถ้ามัดหน่อยครับก็ใส่สองมัดพี่น้อง ถ้ามัดหน่อย มัดหน่อยสิใส่สองมัดเลย เอาไปฟาดครับ มันนี้ครับ สองมัดครับ แต่ยังน้อยนะครับ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็ใส่แบบนี้นะครับ ฟาดเอา บ่ได้ใส่รถเกี่ยวรถนวด คือสมัยคุมื้อ ครับ ก็ต่างได้ออกกำลังกายไปนำพี่น้อง ครับ เขาก็เปลี่ยนคือเก่า ครับ ต่างออกกำลังกายไปนำ มัดน้อยใส่ทีละสองพี่น้องเอ้ย สมัยแต่กี้ยามกลางเว็นสิเกี่ยว เกี่ยวตากไว้สองแดดแล้วก็เอามามัด แล้วก็ลงไปมัดมันแล้วก็หาบใส่ไม้คันหลาวนี่หาบมาไว้ในลานนี่ครับ ตอนกลางคืนมาก็พากันมาฟาด ฟาดยามคืน อากาศเย็นๆนะ ยามหนาว ก็ฮ้อนเด้ครับ เพราะว่ามันใช้แฮง ฟาดเนี่ย เขาเอิ้นฟาด ฟาดข้าวครับ ครับพี่น้องก็เลยอัปเดตเกี่ยวกับการฟาดข้าวสมัยโบราณโบราณ ย้อนยุคมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง บางท่านเพิ่นอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ บางท่านอยู่ในเมืองเพิ่นอาจจะบ่เคยเฮ็ด คือบ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ มื้อนี้มีโอกาสพ่อใหญ่กีก็เอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เอารถง่ายอยู่ครับพี่น้อง เป็นข้าวมะลิ 105 ครับ จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อ ที่ติดตามชมช่องพ่อใหญ่กี konpataiban ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณคำติชม ขอบคุณคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ